ข้อแรกเลยครับคิดว่าการที่ดอร์ทมุนด์มาเยือนไทยครั้งแรก เราเชียร์ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นแบบครั้งแรกที่แบบทีมชุดใหญ่มาแบบมา Thailand ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากที่จะได้เจอนักเตะทุกคน จริงๆเมื่อวานไปรับที่สนามบิน เจอนักเตะทุกคนน่ารักมาก ทุกคนแบบ nice มาก แจกลายเซ็นแบบพร้อมให้แบบมาแบบทุกคนแล้วก็รวมถึงโค้ชด้วยโค้ชก็เป็นนักเตะเก่าดอร์ทมุนด์นูริซาฮินแล้วก็ลูคัสพิชเชก ดีใจมากๆที่ได้เจอ
แอบบอกว่าเมื่อวานในงานแถลงข่าวก็ ทางนักเตะกับโค้ชก็ชื่นชมแฟนบอลที่ประเทศไทยด้วย
อืมใช่โอ้ยดี
บอกว่าไปรับเขาเยอะมาก
ดีใจมากๆเลยค่ะ
คิดว่า บัตรเข้าชมราคาประมาณนี้
ดีมากๆเหมาะสมสุดๆดีมาก
เหมาะสมไหม ในการหาซื้อตั๋วคิดว่ายากไหมครับ
ๆแต่ตอนที่เปิดให้กดบัตรอะค่ะคือค่อนข้างลำบากมากๆเพราะว่าวันนั้น เปิดตอน10 โมงใช่ไหมเหมือนมันมีปัญหาเรื่องการกดบัตรนิดนึงคือมีเพื่อนบางคนที่กดบัตรแล้วไปจ่ายเงินไปแล้วมาเปิดดูเอ้าไม่ได้บัตรแต่เงินก็แบบจ่ายไปแล้วก็คือกังวลเหมือนกันว่าเอ้าจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้บัตรหรอก็ ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องตอนกดบัตรครั้งแรก
ถ้าเกิดมีมาเตะในประเทศไทยอีก คิดว่าจะตามเชียร์อีกไหมครับ
จริงๆก็เชียร์นะคะจะ ถ้ามาอีกก็จะมาดูใช่
นอกจากทีมที่เราเชียร์ละ อยากจะให้ทีมไหนมาเยือนประเทศไทยอีกบ้างไหม
อืม ทีมหน่อยเหรอ
อาร์เซนอลแสดงว่าแอบปันใจเชียร์อาร์เซนอลอยู่ด้วย
คนนี้แฟนอาร์เซนอล ใช่
ก็เชียร์อาร์เซนอล15 ปีแล้วก็เชียร์ดอร์ทมุนด์6 ปี
ถือว่าเชียร์มานาน อายุ20
29
อ๋อ จะบอกว่าเชียร์รวมมา21 ปีแต่อายุ20แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้างั้นวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ